สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมกันหน่อยดีกว่า เตะกันอยู่ สอง คู่ ไปกันที่อาร์เซนอลก็เปิดบ้านโชว์ฟอร์มโหดถล่มคริสตัลพาเลซไป ห้าศูนย์ วันนี้นอนได้ประตูจากกาเบรียลมากันเยส ดีนเฮนเดอร์สันของพาเลซทำเข้าประตูตัวเอง เลโดทอสซา แล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ที่เหมาไป สอง ประตู ส่วนอีกคู่หนึ่งเบรนท์ฟอร์ดก็เฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามสอง วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากไอแวนโทนี่ เบนมี แล้วก็นิวมูเป ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากดานิโล แล้วก็คริสวูด นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง สี่ ทีมที่เพิ่งเตะจบไปเนี่ย อาร์เซนอลขยับมาอยู่ที่ สาม เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสาม คะแนนเท่ากับแมนซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่าเลยนะฮะ ก็ต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเอง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็อยู่อันดับที่ สิบสี่ มี ยี่สิบสอง คะแนน พาเลซอยู่อันดับที่ สิบห้า มี ยี่สิบเอ็ด ส่วนฟอเรสต์ก็อยู่อันดับที่ สิบหก มี ยี่สิบ คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นฮาแลนด์กับซาร่าที่ซัดไปคนละ สิบสี่ ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้มี สอง คู่ เชฟยูเจอเวสต์แฮม แล้วก็บอร์นมัธเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล ส่วนคืนวันจันทร์ก็จะเป็นเกมระหว่างไบรตันพบกับวูฟ